พาเข้าสวนเนาะ เก็บไปเมื่อวานนี้ โอ้ยสภาพ น้ำเต็มเลย และอีกอย่างหนึ่งเขาก็เมื่อนี้ปลูก มะแข้ง โอ้ อืมมะเขือได้น้ำไป แต่สงสัยสิตายก่อนละ เพราะว่า <laughs> ฝนลง อันนี้เขาพ่นยาไว้ละ แต่ก็เดินได้เนาะ ใส่กระบุต รองเท้าบูส เนี่ยดูต้นมันแช่น้ำมันก็กำลังอีตาย ไปเยอะละ โอ้ย ตอนนี้ ฝนตก โอ้ลูกนี้สวยสวยตัวเนี้ยดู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  นี่ รอดไหมล่ะเนี่ย หนูหนูอ่ะ เอ๊ะ นี่ นี่ โอ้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  ข้ามบ่ไหว เฮาปลูก บักแข้งเนาะ มาเนี่ยเนี่ย บักเขือกับบักแข้ง ปลูกแล้วนี่เด้อ ปลูกแล้ว เพราะว่า ต้นที่อยู่ในนานี่อาจอีกอยู่บ่ได้นานเราก็ต้องเริ่มปฏิบัติการทำการ ปลูกต้นใหม่ ไว้ ส่วนยางพารา โอ้ นี่ พาไปเบิ่ง ระยะที่ปลูกเนาะเดี๋ยวระยะที่เขาปลูก มะเขือ นี่ หนึ่งเมตรสองเมตร ทางทางทางยาวเนี่ยทางทาง ทางกว้างมันก็คือสองทางยาวก็คือสามเมตรเนาะ เขาก็โอ้โอ้เดินอีบไหวละ เนี่ยอ่ะพามาดู เนี่ยนี่ หนึ่ง นะห่างจากต้น ก็คือ ต้น ยางเขาห่างกันสามเมตรเนี่ย เขาปลูกห่างๆไปเลย เพราะว่าอีได้ เวลาเขาปลูกอ่ะมันอีได้งามเนาะมันอีได้ มันอีคุมใหญ่ แน่ เราปลูกไปแล้ว เอาไว้รองรับกับต้นข้างล่างอ่ะเห็นบ่ นี่เขาก็พ่นยาไว้ละ เมื่อเครื่องเขาพ่นยาได้ ยาที่เขาอีพ่นก็คือ คายาลีดเนาะ ดูพอมอกลง <laughs> มอกลงมอกลง อะไรแบบ ฟิวบรรยากาศแบบฝนตกมอกลงเนาะพรุ่งนี้ก็เต็มปลาเลยแหละมอกอ่ะ